คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศให้เริ่มใช้มาตรการ สามบวกสี่ คือกักตัว สาม วันและสังเกตอาการ สี่ วันโดยระหว่าง สี่ วันดังกล่าวนั้นต้องตรวจ เอ ที เค ทุกวันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เป็นต้นไปอย่างไรก็ดีขั้นต้นยังไม่รวมผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนายซูเจินชังนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตัดสินใจปรับเปลี่ยนมาใช้มาตรการ สามบวกสี่ ซึ่งหมายถึงให้กักตัวที่บ้าน สาม วันและสังเกตอาการตนเอง สี่ วัน โดยระหว่าง สี่ วันนี้ต้องตรวจ เอ ที เค ทุกวัน หากผลเป็นลบสามารถออกนอกบ้านได้ แต่ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และห้ามทานอาหารในร้าน และร่วมกิจกรรมขนาดใหญ่ด้านนายแพทย์หวงลี่มิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเด็ก มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันแสดงความเห็นว่าการระบาดในขณะนี้ยังอยู่ในช่วงขาขึ้น สถานการณ์ยังไม่คงที่ มาตรการลดวันกักตัวเหลือ สาม วัน และสังเกตอาการ สี่ วันนี้ อาจทำให้การระบาดในชุมชนทวีความรุนแรงขึ้น ในขณะที่ประชาชนทั่วไปนั้นเห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าว เพราะมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้คือการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และส่วนใหญ่เห็นว่ามาตรการดังกล่าวของรัฐบาลนั้นจะช่วยให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้ใกล้เคียงกับในยามปกติ อัญชันทรงพุทธจาก Rti Thai ภาคภาษาไทย รายงาน